ก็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 สนี่ค่อยๆสนี่
ป้า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องนัดเขาสิลงละลงเด้อ
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
สนี่ไปบ่ได้แล้วงาน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกันคือเก่าพี่น้องมึงดูถนนหนทางพี่น้องเอ้ยน้องยอดก็เฮ็ดแบบนี้ไอ้นี่ โอ้ยสนี่ สนี่สนี่โอ้ยสนี่ พี่น้องเอ้ยเสียงดังหน่อยจักหน่อย <laughs> ตื่นเต้นมาติ พี่น้องแสงแดดพี่น้องเอ้ยแสงแดดเนี่ยตาพี่น้องมันกะสิมืดๆแน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแสงแดดคือมาทางนี้เนาะ พี่น้องสิบ่เห็นหุงปานใด ตอนนี้หามาหน้าน้องยอดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนนี้แดดแย่ตาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องอยู่หน้าน้องยอด หน้าน้องยอดหน้าน้องขอดหน้าน้องดำเนาะ เออพี่น้อง แถบนี้นะนี่นี่นี่ แถบนี้นะเป็นหน้าของ แม่น้องดำเนาะ เป็นหน้าของแม่น้องดำและที่เพิ่นเห็ดหลายๆนะพี่น้อง ที่น้องขอดไปไทยหลายๆนะ มีเพิ่นเห็ดนะ แปลว่ามันพี่น้องปั้นกันแล้วนะ มีหน้าเจหนวด หน้าน้าบ่าวพุ่นน้องน้องเจหนวดหั่นแหละ แล้วก็หน้าแม่น้องต้าน หน้า ละบ่าวอีกผู้หนึ่ง บ้านอันบ้านแม่น้องผู้ซีผู้แหละ สี่คนหา หาคนทั้งแม่น้องดำเห็ดหาเจ้าพี่น้อง บ่ได้แม่นว่าหน้าแม่น้องดำคนเดียวได้พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าพี่หน้าน้องนำเนาะ ขนาดเห็ดแต่หน้าเพิ่นก็บ่พออยู่พอกิน ป้าพากันไปหายังอะนะ น้องพ่อซียังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ยัง
เอาว่าง หอยกับกีเอาว่างเดียว
มันคือแดดส่องตาแถววะ อ่าเห็นอยู่ว่าแนมเบิ่งนะ
ไปหาแถวไรน้ำไหลนะ
เห็นอยู่ว่าแนมเบิ่งนะ
คือตาถั่วเลย คือตาถั่ว
น้องพอซีจะมาแต่ใส่
หาหอย
ฮะ
หาหอย
ป้าพี่น้องลองไปเบิ่งไกลๆก่อน ไปนำกันนี่แหละ อันนี้เอิญหอย หอยกับกี้พี่น้อง หอยกับกี้จะเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ หอยกับกี้อืมเป็นหน่วยแบบนี้พี่น้อง เออได้ลายอะไร
หอยปีหอยวางเดียว
หอยวังเดียว โอ้ยมือใหม่สิมาส่วนแม่น้องดำไปเอาอีกแล้วสิเลย พากันไปเอาแบบนั้นไปตาม่วนเนาะ อืม
หอยวางเดียวตาหนึ่ง
อืมวังเดียวตาหนึ่งเลย
สบายดีพี่น้อง
อืมนี่เด้
เอาข้าวปุ้นมาฝาก
อืมเอากระปุ่นมาให้
เอาซะ ปลาได้กระปุ้น
แม่ได้กระปุ่นมาให้ละสาว
น้องได้จังนอนเนี่ยนะ
<laughs> คิดว่าน้องพอซีเมื่อยยังบ่ได้เมื่อยนะพากันมาหาหอยนี่ สะพอเห็นหลาดมาขังโรงเรียน ว่าทุกเพิ่นไปไสวะ พากันมาหาหอยกับกี่ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดนอนอยู่เทิงเทียงน่ะเฮิงผู้ใดสิมงอันนี้น่ะ
เอามาเวลา
สร้างยังบ่อยู่
สั่งมาอยู่เที่ยงกับ
<laughs> ยังไปหาเห็ดห้องน้ำ
เที่ยงกับเที่ยงห่าง
น้องขอดลุยเลยผู้เดียวจ้ะน่ะ โอ้ยพี่น้อง น้องอึ่งสลบพี่น้องเอ้ย นอนท่านี่เลยติอันนี้นะ
ๆทางน้อยมาเมื่อย
ผู้ใดไปขุดอันนี้นะ จิโร่พี่น้องเอ้ย จิโร่แล้วก็ สิ้นน้ำมันจักหน่อย ป้าน้องอึ่ง
ปล่อยคองไปนู่นสูง
ท่าน้องอึ่งนอนพี่น้องเอ้ย ไปตาสิเจ็บกระโตแต่ได้นี่ได้ น้องอึ่งนี่ไปตาสิเจ็บโตได้นี่ อันนี้เป็นหน้าเจดำด้วยพี่น้องที่ยังบ่ได้ไทยหุ่น น้องเอิญสิมาเฮ็ดปีนี้
เจ้าเพิ่นก็มาจอบอยู่มันนี่
แม่นผู้เจ้ามาจอบอยู่ว่าซั่น ยังบ่ได้เมื่อบ่นี่
ยังบ่ได้ขึ้นเมื่อบ่
เออกำลังสิขึ้นเมื่อ
ให้น้องขอดขึ้นหนึ่งเข่าก่อนเดียวนี่ไปน้องขอดไปขึ้นหนึ่งเข่า ไป
ไปปะ
ไปน้องนาดไปเฮาก็ได้
ไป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 ต่อไปพี่น้อง
ขึ้นไปทางเทิงให้ไปต่อทางเทิงต่อ
ไปต่อทางเทิง ข้างหน้านี่นี่บ่ได้เรื่องเลยเมื่อกี้นี่สนี
คือบ่ไปขั้นเทิง
สนีตีท้าย เลยเมื่อกี้นี่โอ้ย
เดี๋ยวสิตกน้องนะมันอยู่บ่ไหวเด้อ
ขึ้นทางขั้นเทิงบ่
พอซีมากับพอซีอันสิตกน้องนะฮะนะ
<laughs> กะแล้วสนีตีท้ายเลยโอ้ย
ดีนะไหลให้น้องนัดลงเขาใส่แบบบ่ไหวเขาใส่ลง
<laughs> ป้าป้าไปต่อเอาหอยให้น้องพอซีว่าซั่นใส่กระสอบเลยน้องพอซีเจ้า
เอา เอาเบิดนะ
เออ ว้าได้สิกินเบิดอัน
มา เอาหาแล้ว เอาหาแล้ว
เอาแล้ว <laughs>
สนี่ก็อยากได้ถ้าแม่เพิ่น
คู่นะยังบ่ได้มาใหายเราอยู่คู่นะ
เอาซ้ำนั้นแล้วเออ ลืมผ้าผ้าย่างก็เห็นเลยเด้อละสาว
ลืมคู่ บ่ต้อง บ่ต้องใส่คู่เด้อบ่ต้องใส่หยังเด้อเพราะว่าขี้ลืม
บ่เท่เท่
หลังจากมาแต่เฮ็ดห้องน้ำ
หอยอันหาแท้นี่นะบ่ เจ้าบ่เอาติ
มาเบิ่งดูน้องชายเจ้าน่ะนอนท่าคักแต่แท้นี่
อันนี้เสียมือให้ยายซื้อ แม่แล้วว่าละหมากหอยอันนี้
บ่ต้องเออแม่น
ลงไปโลไปขอวางเดียวเนาะสิ
เอามือให้ยาย
อันสุเพิ่นได้ลายอยู่บ่ฮะ
เด้อละสาวมื้อหน้าสิมามามาหาหอยเป็นหมู่นี่สิลองไปเบิ่งไปตาม่วน
ไม่เป็นนะ
น้องยอดฮะก็มาแต่เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง มาแล้วก็ขี่รถมาหนึ่งข่าวแล้วฮาม
อืม น้องขอดขึ้นไปเลยเจ้า
ที่เขาอยู่เทียง
เออติ๊บข้าวอยู่เทียง
เอออ้าวติ๊บข่าวเราขึ้นมาหนึ่งข่าวนี่มันคำเลย
เมื่อได้แล้วสองสาวนี่ก็ได้
แม่นมาแต่เว้นแล้วสาว
ยังยัง ยังหิว
พี่น้องหลังจากเขาเอาอันข้าวปุ้นมาให้ละสาวละสาวก็เอาหอยให้เฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย่
<laughs> แม นแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยแบ่งปันกันกิน
น้องอันน้องโพสีไปหากับอันสไตล์พี่น้องเอ้ยน้องโพสีก็เลยมาแบ่งเฮากับละสาวละสาวเพิ่นก็มาแบ่งเฮา
แม่น แม่น แม่น
แบ่งกันไปแบ่งกันมา
ไปไปเมื่อเมื่อบัดนี้เห็นหน้ากันคือมื้อ
จักไผแบ่งไผแบ่ง
เออเห็นหน้ากันคือมื้อเห็นหน้ากันเบิดมื้อ
แบ่งกันไปเมื่อเด้อค่ำเลย
เพิ่นสิมาหอยอีกเพิ่นว่า
สิมาเอาหอยนาดกันเลย เต้งก็สิมาเต้งเห็นซุปตัวอาแล้วปวด
ไปซักก่อนนี่นะเข้าไป
โอ้ยกล้า กล้าโคตรงาม
อ้างามอีหลี
สนีอย่าเรื่องร้อยลายสิถ่ายเอากล้า
อ้า กะมาตกมือได้มีหลักตีกอีก
โอ้ยงามอล โอ
อ้าจะได้บ่เห็นขี้ดิน
ฉันเนี่ยบ่เห็นขี้ดินอือ
ทำสิลกงัว
เออเจ้หนวดว่าสิดำหน้าแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกล้าเจ้หนวดก่อนจักบาท
ไปกะ
ผ้าทงเลยสนี่
เพิ่นคือว่า เพิ่นคือว่าคือแท้ หายังสิไปนำเด้อ
<laughs>
นี่
โอ้ย อันนี้คือกาเจ้หนวดพี่น้องเอ้ย โอ้นี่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  กาเจหนวดเพิ่นว่าเพิ่นสิดำแล้วพี่น้อง
เอากล้วยก็กิน
เพิ่นว่าเพิ่นสิดำแล้วกาเจหนวดอันนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยกีบงามอะไรไอ้ซอยอยู่ บรรยากาศยามแลงๆเนาะ
ตกเพิ่มตามตา
ปะ ผู้เจ้าของเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่ มาฮอดบ้านเจหนวดแล้วพี่น้อง
เขาบอกมีเจน
ห้องน้ำนางยังบ่ได้ใส่ประตูพี่น้องเอ้ย
หักแล้วแล้ว
คือเก่า <laughs> มาฮอดเฮือนเจหนวดแล้วพี่น้องเอ้ยเจหนวดบ่อยู่พี่น้อง
วางได้วางกู ไว้เอางัวขึ้นมา
น้องดำน่ะสงสัยอยู่โนนสูง บ่เห็นอยู่เฮือน บักน้องหนึ่งข้าวข้ามเลยได้น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะน้องหายหิวข้าวแล้วติ
มากับน้องเพิ่น จักน้องน้องขึ้นมาบ่ไทยหิวข้าว <laughs> น้องขอสิหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย กลับมาทางนี้เฮาได้ของมาฝากกันมาให้ละบ่าวเนาะ
ละบ่าวสองคนเฮ็ดเองอันนี้
แม่น เฮ็ดเองไหน
กะ
กินแล้วก็แบ่งไว้เจ๊หนวดกินน้ำอืมสองคนไอ้น้องพี่น้องเอ้ย
กินสองคน สองคนไอ้น้อง แต่ยังหันฮ่อด
แม น ยังห่อนๆ อืม เออ ไปไปกินเฮาก็สิเมื่อแล้วเฮาก็มาแต่เว้นพู้ ค่ำแล้วตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย พี่น้องน้องขอดกำลังสิดังไฟหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิติดก็ติดเลย
น้องขอดังไฟหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ลงทุนเอามือดีเลย
พูด เห็นว่าแบบนี้ก็เก๊กโลบ่ได้เก๊กโลเป็นแต่อย่างเดียวเด้อพี่น้อง หนึ่งเขาหนึ่งน้ำเวียกผู้หญิงก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยมื้อใดน้องยอดบ่อยู่หรือว่า น้องยอดไปนั่นไปนี่น้องขอดกันหนึ่งเนาะสองสายเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พออันพอครัวคนใหม่ได้อพี่น้อง บ่แม่นน้องยอดมื้อนี้เป็นน้องขอด <laughs> เฮาว่าสิเมื่อแล้วบัดเห็นเพิ่นนึ่งข้าวก็เลยย่างมาเบิ่ง
เหงาเบิ่ง
คิดว่าเก๊กหล่อแบบนี้สินึ่งข้าวบ่เป็น ปวดครัวให้น้องก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีแต่ผู้ชายแม่เพิ่นก็บ่ค่อยว่าง นี่เป็นจังไดบาดนี่ คือไข่ๆแน่
อันนี้
เพิ่นข้างหมอหนึ่งเรียบร้อยพี่น้องนี่ก็ตอนนี้กำลังสิเสิร์ฟข้าว
เท่อยู่เนาะ
แม่นเทเลย
มันจะง่าย การเนี่ยมันผูกเฉย
น้องขอดหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
ๆนี่เนาะ คันคันรู้ก้นก็คือบ่ได้กิน
อืม <laughs> คันรู้กฎก็คือบ่ได้กินว่าซั่น
อืม
อืมน้องก็ได้
หลาย อ๋อแล้วคือโตคือกินหลาย
เออ
หวดมวยกันเนาะ หวดมวย
อืม
อืมแบบนี้แหละ
หวด หวดอะไรแนะนำเนี่ยมันยังบ่มีน้ำเข้ามา
แม่นแม่มันจะบ่มีน้ำเออ
แม่นแม่น เราเคยหนึ่งเลย
เราเคยนึ่งเรารู้จัก
อ๋อ จักเสียนั่นได้
<laughs> มื้อ มื้ออื่นก็ ไถนาต่อ
ไถหน้าแล้วเนี่ยไถต่อแล้ว
โอ้ อืมควันไฟ ข้าวเย็นลงบาดนี้ พี่น้องคือเห็นนี่แหละเนาะอันนี้เป็นพ่อครัวใหม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้องยอดคือน้องขอตัวนี้นะ
คนอุกเอา ผมไม่
พี่น้องเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายด
บ๊ายีบาย
อืมเฮ็ดเวียกของเธอต่อไป ไปแล้วเมื่อก่อนค่ำเลย
คำไว้คำไว้ ไปตอนถ่ายคลิปวินาทีกรรม